เจ้านายนุกูลลำพังชีพอายุ81ปีมีค่าไตส,สูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิจองสีเขียวตัวนี้เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นตัวส่วนต่างของร่างกายได้ดีบำรุงไตบำรุงต,บ,งตบอ่อนทำให้ค่าไตาดีขึ้นจึงไม่ต้องฟอกไตครับทำให้ขาไม่บวมเวลาเดินขามีกำลังดีขึ้นทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมากมากครับขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video